ยินดีต้อนรับกลับสู่โลกแห่งเทอร์โบที่ซึ่งเครื่องยนต์ส่งเสียงพึมพำราวกับยักษ์ใหญ่ ที่ยังไม่ตื่น และรถรุ่นใหม่ ทุกคันมาพร้อมกับสัญญาณของอนาคตที่ซ่อนอยู่ใต้ผ้าคลุมวันนี้เราจะมาเผยโฉมรถกระบะ Isuzu ปี สองพันยี่สิบหก ความพยายามล่าสุดของ Isuzu ที่จะฉีกกรอบขีดจำกัดของความทนทานประสิทธิภาพ และความมั่นใจที่เงียบเชียบเตรียมตัวให้พร้อมเพราะรถกระบะคันนี้แฝงไปด้วยเสียงกระซิบกระซาบใต้ หลังคาพระจันทร์ข้างขึ้นอ่อนๆขึ้น หนึ่งถึงเจ็ด ค่ำรถยนต์ Isuzu เล่นเกมยาวมาโดยตลอด ในขณะที่บางแบรนด์ไล่ตามความหรูหรา และรุ่งเรือง รถกระบะคันนี้มาถึงราวกับนักเดินทางผู้มากประสบการณ์ปัดฝุ่นบนรองเท้าบูทต่อมุ่งสู่เป้าหมายอย่างมั่นคงรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ตอกย้ำปรัชญานั้น ให้เฉียบคมยิ่งขึ้นด้านหน้าของรถถูกออกแบบ ให้มีกรามที่คมชัดขึ้นไฟเลดที่เป็นเอกลักษณ์ส่องสว่างจ้าอย่างมั่นคงราวกับบอกว่า ฉันไม่ได้โอ้อวดแต่ฉันอดทน ตัวถังพับรอบโครงเหล็กกล้าความแข็งแรงสูง เพรียวบางและแข็งแกร่ง ขึ้นราวกับเข้ายิมแล้วกลับมาอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่เทอะทะ ใต้ฝากระโปรงตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซลและไฮบริดรุ่นใหม่ ให้เสียงเครื่องยนต์ที่เงียบเชียบราวกับกำลังเครื่องยนต์ที่ถูกจำกัดไว้ไม่มีอะไรโดดเด่น มีเพียงจังหวะที่สม่ำเสมอ ซึ่งรับประกันแรงบิดที่รอบต่ำ และไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยวิศวกรได้ติดตั้งระบบช่วยเบรกไฟฟ้าแบบเงียบเชียบที่ช่วยดันรถไปข้างหน้าที่ความเร็วต่ำ ให้ความรู้สึกเหมือนรถม้ากำลังขับอย่างนุ่มนวลก่อนจะพุ่งทะยานสำหรับผู้ขับขี่ที่ใช้เวลาทั้งวันไปกับการขับขี่ในเมือง และทางหลวงอันแสนซับซ้อน ระบบนี้ให้ความรู้สึกราวกับเป็นพลังพิเศษที่แฝงไว้ด้วยความละเอียด อ่อน เมื่อก้าวเข้าไปในห้องโดยสารการเปลี่ยนแปลงจะยิ่งใกล้ชิดยิ่งขึ้นแผงหน้าปัด ให้ความรู้สึกเหมือนแผงควบคุมน้อยลงแต่เหมือนห้องนักบินที่ออกแบบมาเพื่อการโฟกัส วัสดุสัมผัสนุ่มโอบล้อมคุณ ด้วยความอบอุ่นดุจสายลมยามพลบค่ำและหน้าจออินโฟเทนเมนต์ใหม่ ก็ยกขึ้นราวกับยามเฝ้ายามที่เงียบสงบมีขนาดใหญ่ขึ้นชัดเจนขึ้นและเชื่อมต่อทุกความสะดวกสบายทันสมัยแม้แต่เบาะนั่งก็ยังดูราวกับจดจำรูปร่างของวันอันยาวนานและถนนที่ยาวไกลได้ และยังมีกระบะบรรทุกสัมภาระที่ได้รับการเสริมความแข็งแกร่ง ปรับเทียบใหม่ และยิ้มแย้มแจ่มใส ด้วยความเป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ก่อสร้าง หรือการเดินทางท่องเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์กระบะบรรทุกก็พร้อมรับมือกับทุกสิ่งอย่างได้อย่างไม่มีข้อตำหนิระบบชา